สืบเนื่องด้วยพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนเนินพระหวาน 4 นำโดยผู้ใหญ่ไพบูลย์ บิลซาเรม อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 5 เนินพระหวาน ประธานโครงการผ้าบาติกชุมชนเนินพระหวาน 4 จึงได้ทำโครงการนำเสนอต่อกองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองหนองปรือ ในการทำผลิตภัณฑ์ชุมชนผ้าบาติกโดยได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกองสวัสดิการสังคมในการทำผลิตภัณฑ์ และได้ทำโครงการนำเสนอไปศึกษาดูงานที่อำเภอสัตหีบ เพื่อศึกษาวิธีการทำ จนสามารถทำผลิตภัณฑ์ผ้าบาติกตั้งแต่ปี 2555 เป็นต้นมา โดยมีนายหมายเชนิดนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองปรือ พร้อมด้วยรองนายกและสมาชิกสภา เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการ ให้การสนับสนุนโครงการมาจนถึงทุกวันนี้เบื้องต้นมีสมาชิกเข้าร่วมโครงการจำนวน 18 คน และได้ทำการผลิตผ้าบาติกมาอย่างต่อเนื่อง
ก็โครงการของเราได้เริ่มมาตั้งแต่ปี 2555 ก็เริ่ม ให้ คนในชุมชนเนี่ยครับไปศึกษา ไปเรียนรู้ที่ สัตหีบโดย ผมนำไปประมาณ 12 คน ก็ได้ศึกษามาก็มาลองทำดู ก็ลองทำมาปีกว่านี้ก็ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนนี้ก็ ผลงานก็ออกมาเป็นที่น่าพอใจ สำหรับผ้าบาติก เริ่มแรกก็ทำจากผ้าเสื้อยืดคอกลมอย่างที่ผมใส่เนี่ยฮะเป็นเสื้อยืดก็เขียนกันผิดมั่งถูกมั่งเด็กๆทำกัน ก็ค่อยๆทำกันไปเรื่อยๆ จนกระทั่งปีกว่าที่เราได้รับนี่ก็ ตอนนี้ผลเป็นที่น่าพอใจแล้ว แล้วก็กำลังจะปรับปรุงให้ดีไปเรื่อยๆ คิดว่าต่อไปถ้ามีช่วงไหนที่ว่าเราพอจะมีเวลาเราก็อาจจะไปดูงานที่อื่น ที่เขาทำที่ ทำมานานกว่าเราดีกว่าเราเราก็จะไปศึกษา
สำหรับกรรมวิธีการผลิต เริ่มตั้งแต่จัดหาผ้าคอตตอน 100% กว้าง 120 เซนติเมตร ยาว 175 เซนติเมตร นำมาขึงให้ตึง ลงลวดลายตามที่ลูกค้าสั่งจนเสร็จ แล้วนำมาลงเทียนไขผสมขี้ผึ้งลากไปตามลวดลายที่ร่างไว้ เพื่อเป็นการป้องกันสีพื้นซึมเข้ามาตามลายที่วาดไว้ จากนั้นนำมาตากให้แห้ง ก่อนนำมาลงสีตามต้องการ เมื่อลงสีเสร็จแล้วจะใช้เวลาการตากให้แห้งนานถึง 8 ชั่วโมง
และหลังจากลงสีเสร็จแล้วก็จะนำไป
เอาไป ให้มันแห้งก่อนค่ะ ให้สีแห้งก่อนเสร็จแล้วก็จะเอาไปลงน้ำยาเคลือบค่ะ ทิ้งไว้8
แต่
ชั่วโมง หลังจากนั้นก็เอาไปต้ม เอาเทียนออก
แล้ว
น้ำยาเคลือบไม่ให้สีมันหลุดนะคะ เวลาซักเนี่ยสีจะไม่ออก สีก็จะคงทนอยู่คงทนนาน
เมื่อผ้าลงย้อมสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงนำไปแช่น้ำเปล่าเพื่อล้างสีที่ตกค้างให้หมดและนำไปแช่น้ำร้อนประมาณ3ครั้งเพื่อให้เทียนไขที่ลงลายไว้หลุดออกแล้วจึงนำไปแช่น้ำเปล่าเมื่อคราบเทียนหลุดออกหมดบิดผ้าให้หมาดขั้นตอนต่อไปต้มน้ำใส่ผงซักฟอกผสมเกลือรอให้น้ำเดือดจึงนำผ้าลงแช่ก่อนนำไปต้มอีกครั้งจับพลิกไปมาให้ทั่วแช่ไว้ประมาณ3นาทีพยายามล้างเทียนให้เกลี้ยงแล้วนำไปตากแดดให้แห้งสนิทจึงสามารถนำไปจำหน่ายหรือตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าต่อไป และนี่คือชุมชนเนินพลับหวาน 4 ที่ได้สนองนโยบายรัฐบาลอย่างต่อเนื่องและยังเป็นการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับชุมชนจนกลายเป็นชุมชนที่เข้มแข็งที่สามารถสร้างผลิตภัณฑ์ออกจำหน่ายได้อย่างต่อเนื่องมาจนถึงทุกวันนี้ สิ่งที่ชุมชนได้ก็คือการรวมตัวทำกิจกรรมร่วมกันด้วยความรักความสามัคคีอีกทั้งเป็นรายได้เสริมให้กับครอบครัวจากการแบ่งปันรายได้จากผลผลิตผ้าบาติกเพื่อสนองตามพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ออเดอร์มาเรื่อยๆครั้งหนึ่งก็20 ตัว30 ตัวมาเรื่อยๆมีก็เป็น ในชุมชนเราเนี่ยครับพอเขารู้ว่าเราทำได้เขาก็เริ่มสั่ง ผลิตภัณฑ์ของเรา เราคิดว่าอยากจะให้เป็น ผลิตภัณฑ์ของชุมชน ให้เป็น เศรษฐกิจของชุมชนเลยนะครับอยากจะต่อไปวันข้างหน้าอยากให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ต้องขอ ขอบคุณทิพย์มณีนะฮะที่ ช่วยเป็นสื่อช่วย ออกรายการให้มีผู้คนได้รู้จักว่า นววันจีเนี่ยทำผ้าบาติกก็มีลูกค้าบอกว่าดูทิพย์มณีแล้วก็มาสั่งเสื้อมั่งสั่งอะไรมั่งมาช่วยอุดหนุนก็ต้องขอขอบคุณทิพย์มณีขอขอบคุณเทศบาลเมืองหนองปลือที่ให้งบสนับสนุนเรามาครับขอบคุณมากครับ